น่ารักมากอีกสิบวันเฮ้ย เนี่ยเห็นไหมพิมพ์มาอีกแล้วคำว่าเคยอมไม่ได้เดี๋ยวฝนจะทะลึ่งอีก เนี่ยเขาเป็นคนนี้สวัสดีครับพี่วันชัย พี่วันชัยครับส่งดอกกุหลาบให้ผมหน่อยครับ ผมเนี่ยมันเหลืออีกห้าร้อยกว่า อ๋อจริงเหรอครับ ประกรณ์หน้าเธอดูเหนื่อยนะวันนี้พักบ้างนะ เหนื่อยสิครับผมไปสอน <laughs> เหนื่อยสิ เออเหนื่อยจริงว่ะหน้าดูล้ามากเลยอะ แต่สู้ไงครับฟอร์ดสู้ไงครับ รอวันนี้มานาน แบนไปอาทิตย์หนึ่งอะ เออว่ะตาจะปิดแล้วไหมเดี๋ยวฟอร์ดขอดอกกุหลาบหนึ่งพันดวงฟอร์ดไปละหนึ่งพันดอก มันยังหวานอืม มันหวาน มันหวานอย่างบอกคืออะไรครับตอนนี้เหลืออีกสามร้อยดอกกุหลาบ นั่นแหละครับฟอร์ดต้องระวังครับต้องระวังแบบเยอะๆเลย พักผ่อนเยอะๆเนี่ยฟอร์ดจะไปอาบน้ำนอนละ รอให้แบบถึงก่อนฟอร์ดจะไปละ งงอะไรอยู่ดีๆขอดอกกุหลาบอ่ะเอ้ย ไม่ต้องงงพี่วันชัยไม่ต้องงง ไม่ต้องงงครับส่งมาครับ thank you สวัสดีครับแม่เด้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ อีหนอไปเอ็มหนอเฮ้ยก็ไปเอ็มเฮ้ยบองมันคือกี่เอ่อมีความโซะ ขอบคุณครับแม่แดงน่ารักมาก ตอนนี้ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับพี่โนเนมขอบคุณมากครับ สอนเสร็จแล้วยังครับเมื่อไหร่จะแต่งคะ อีกไม่นานนะครับเบื่อ อุ้ยขอบคุณครับ เคยเจอประกรณ์ที่เชียงใหม่ช่วงปีใหม่แต่ไม่กล้าทักอ้าวทำไมอ่ะ น้อยใจละ ไม่กล้าทักฟอร์ฟันน้อยใจละ น่ารักมากเลยค่ะขอบคุณครับ จริงฟอร์ไม่น่ารักหรอก อะ ทำอะไรไม่ได้เลยเสียวมาก
อย่าโชว์ยี่ห้อนะ
ได้ขอบคุณมากครับอุ้ยประสบความสำเร็จละ หนึ่งพันละ เดี๋ยวผมจะลงแล้ว ผมจะไปพักผ่อนแล้วทุกคนเดี๋ยวผมมาวันละนิดพอ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ ไปหมดเลยนะ ผมไปแล้วนะทุกคนฝันดีนะครับอุ้ยไม่แดงขอบคุณครับหมูเด้ง เดี๋ยวผมไปนอนก่อนเดี๋ยวนอนดึกมันจะแบบไม่สดใส มีคนถามว่าเสียงผู้หญิงแฟนพี่ปาล์มครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะนะ ทุกคนรู้จักหมดครับถ้าติดตามนะจะรู้จักว่าแฟนพี่ปาล์มคือใคร นะครับผม ฝันดีนะ ทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันวาเลนไทน์เฮ้ยไม่ได้สิเราต้องมาก่อน ก่อนวาเลนไทน์เราจะมาอัปเดตตลอดครับว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างโอเควะเดี๋ยวไว้เจอกันนะ ครับผมเจอกันเจอกันอุ้ยคนดูเยอะนะพันห้า
ตลกอ่ะ